กับผมอดิศรเพียงเกษครับ มีคนถามผมว่า ประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหมดเวลาหรือยัง หมดเวลาหรือยัง ผมว่าคนที่ถามผมนี่ก็มีคำตอบตรงกับผมนี่แหละครับ คือหมดเวลาตั้งนานแล้ว ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้าสู่เวทีทางการเมือง โดยวิถีทางที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเขาทำกัน ไม่ไปตั้งพรรคการเมืองไม่ได้ไปสมัครผู้แทนราษฎร แต่ใช้กำลังยึดอำนาจทำรัฐประหารก่อการกบฏ คนก่อการกบฏเนี่ยครับรุ่นพี่มีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิติขจรมีจอดเสื้อครับพล เอกสุนทรคงสมพงษ์หลายต่อหลายคนครับ ทำรัฐประหารทีไรก็เห็นร่ำรวยกัน สฤษดิ์ธนรัตน์ก็รวยถนอมก็รวย สุนทรคงสมพงษ์นี่ก็รวย ไม่ทราบว่าประยุทธ์จันทร์โอชานี่รวยหรือไม่รวยยังไม่ทราบเพราะไม่เปิดเผยทรัพย์สิน หมดเวลาครับ มันไปไม่ได้หรอก รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นรัฐบาลของสมาชิกวุฒิสภา วุฒิสภาสนับสนุนโหวตเสียงให้เป็นนายกในการ เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับ ถ้าไม่มีสวไม่ได้เป็น ปัญหาของชาติบ้านเมืองคือทำอย่างไรเราถึงจะเอาชนะสว250 คนสว250 คนนี่เลือกประยุทธ์ไม่เลือกประยุทธ์ก็เลือกป้อม ประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างแน่นอนครับประชาชนต้องออกกำลังออกแรงกันอย่างรวมพลังกันครับ ต้องได้ คะแนนเกิน250 คน ชนะวุฒิสมาชิกให้เขาเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนถ้าไม่ชนะมีปัญหาแน่ครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาถึงอยากจะอยู่ต่อและมีข่าวว่าอยากจะต่ออายุให้ประยุทธ์อยู่ต่ออีกถึง4 ปีครับ โอ้แล้วพ่อครับขณะนี้แม่มันไม่ไหวแล้วนะครับ ผมคิดว่าประชาชนเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดว่าอนาคตทางการเมืองของประเทศไทยเป็นอย่างไรประยุทธ์เป็นยังไงอยากให้ประยุทธ์อยู่ต่อไหมครับ หรืออยากจะให้ประยุทธ์หมดเวลาหมดอำนาจเร็วที่สุดเมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งนั่นแหละหลุมฝังศพ นั่นแหละ ฌาปนกิจสถานที่จะเผา สรีระ ทางการเมืองนะครับทางการเมืองของประยุทธ์จันทร์โอชาให้หายอันตรธานหายไปจากแวดวงทางการเมืองประชาชนต้องร่วมมือกันจริงๆครับเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบ ถ้าอย่างนั้น ประยุทธ์กลับมาอีกแน่ บ้านเมืองจะเป็นยังไงหลับตาหนี้สินกู้พลุงพลังจะกู้เพิ่มอีกหรือเปล่าผมไม่สามารถอธิบายได้ครับประยุทธ์